การที่เราอัดคลิปหน้าจอจะไม่เป็นปัญหาอีกต่อไปครับ ตอนนี้ TikTok ออกฟีเจอร์ใหม่นะครับ สามารถบันทึกหน้าจอในขณะที่เราไลฟ์สดได้แบบง่ายมากๆ อยู่ตรงที่หน้าจอไลฟ์สดเลย โอ้โห สุดยอดอีหลี ส่วนจะทำยังไงไปดูกันเลยครับ ขั้นตอนนี้ให้เพื่อนๆเข้ามาที่หน้าไลฟ์สดของเราแล้วนะครับ มาดูตรงที่คำว่าเพิ่มเติมตรงจุด 3 จุดล่างมุมขวามือตรงนี้ครับ เสร็จแล้วกดเข้าไป มันจะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมาครับ แล้วเราก็เลื่อนขึ้นครับไปดูที่คำว่าบันทึกไลฟ์ตรงนี้เลยนะครับ เมื่อเรากดเข้าไปนะครับ เขาจะถามก็กดคำว่าอนุญาตได้เลยครับ เสร็จแล้วเห็นไหมครับ มันจะขึ้นปุ่มสีแดงๆขวามือตรงนี้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะ ต่อไปเวลาที่คนส่งของขวัญให้เราเนี่ยเราก็จะสามารถอัดได้เร็วแล้วนะครับ โอเค เมื่อเราอัดเสร็จแล้วอยากกดหยุดทำยังไง ก็มากดปุ่มสีแดงแล้วก็กดหยุดแค่นี้ครับ ดูคลิปนี้จบแล้วเพื่อนๆคนไหนที่ได้ฟีเจอร์นี้แล้วก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า